โอ้จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้ป๋าจำไม่ได้
จำไม่ได้
อืม
จำไม่ได้เลย
นะดูดีเยอะ
อืม แม่ดูดีเรียบร้อยเยอะ
สีก็
นะ
ขัดขัดได้เท่านี้
เออโอ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ผมผมขัดได้เท่านี้
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
สีเก่า
เออนี่ที่การยัง
สีใหม่
ยังเห็นอีกนิดนึงไม่เป็นไร
ขัดขัดได้เท่านี้
เออ
<laughs> อันนี้ก็เปลี่ยนให้ป๋าใหม่เพราะมันเสื่อมสภาพ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวให้เด็กมาเก็บงานอีกนิดๆหน่อยก็ได้ นิดๆหน่อยๆนะ
ติดเครื่องติดเครื่อง
ป๋าป๋าจำโฉมเดิมไม่ได้นะ
ไป
<laughs> รถนี่มันกี่ปีแล้วนะป๋า สิบสิบเท่าไหร่สิบห้ายี่สิบกี่ปีแล้ว รถยังดีอยู่ ไม่แค่แสนแปด <laughs> เออ ยังวิ่งดียังยังน่าใช้แอร์เย็น อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างนอก ฮะ
ยางก็สวยนะ
ใช่
ยางหน้าใหญ่
กำลังซีกำลังดีผมว่ากำลังสวย เรียบร้อยฮะเรียบร้อยถ่วงล้อตั้งอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนได้รถใหม่นะครับป๋าบอกจำสภาพเดิมไม่ได้เลยเพราะสภาพเดิมมันเป็นแบบเนี้ย แล้วแต่งมาเป็นแบบนี้ มันดูหล่อแล้วมันน่าใช้น่าขับอีกหลายปีเลยนะ ป๋าเขาเคยเอาพาโดหนึ่งห้าศูนย์มาแต่งกับผมแล้วคันหนึ่ง คันนี้ก็เป็นคันที่สองครับก็คือพาโดเก่ากว่าครับเป็นหนึ่งสองศูนย์ครับ ใส่ชุดหน้า แอล ซี สามร้อยนะฮะ อ่า ก็จะเป็นตัวย่อนะครับจะไม่ใช่ไม่ใช่ แอล ซี สามร้อยที่เป็นตัวใหญ่นะฮะเป็นตัวย่อ ไฟหน้ากระจังกันชนเห็นไหมครับเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนหน้าตาไปเลยนะฮะ จำป๋ายังยังขำยังชูนิ้วโป้งเลยนี่เป็นนายกที่นราธิวาสนะมาไกลมากๆเลยนะ เดี๋ยวป๋าก็จะสไลด์กลับนะครับนะ ก็คงไม่ได้ขับกลับหรอกนะเอาไปใช้ที่นราธิวาสนะฮะ สีเนี่ยคือ เราทำแค่ชุดแต่งด้านหน้าและด้านท้ายส่วนตัวรถนี่คือยังคงเดิมนะเราก็ผสมเบอร์สีให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับชุดล้อ มันก็ต้องเปลี่ยนตามนะเพราะเพราะมันไม่หล่อนะ ล้อยี่สิบนะครับสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ด้านท้ายก็เปลี่ยน นะ นะพี่เขาก็บอกว่าจำคันเก่าไม่ได้ นะ อันนี้คือด้านท้ายนะ
จำไม่ได้
ด้านท้ายก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่นะฮะฝาท้ายเปลี่ยนใหม่ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ เห็นไหมครับ ไม่มีอะไรที่เป็นของเดิมเลย นะ ดูดีนะผมมองว่าผมมองว่ามันมันราคารถมันแค่ราคารถมือสองได้อยู่ สามสี่ แสนนะครับแล้วก็เอามาปรับลุคนิดๆหน่อยๆแค่แสนกว่าๆก็ได้สภาพแบบที่มันดูน่าใช้ เออ ผมว่าโอเคป๋าเขาถูกใจนะ อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตรงไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน ผมหาก่อนอยู่ไหน
หาไม่เจอ
อยู่ไหน อ๋อมันดึงขึ้น
อ่า
อ๋อมันดึงขึ้นอย่างนี้ผมก็หมุนไปอย่างนี้มันก็ไม่ไปอ๋อ
อ่า
มันไม่เหมือนรถรุ่นอื่น
ถึงขึ้นกันเดียว
อ่าดึงขึ้นเราก็หมุนซ้ายหมุนขวาก็ไม่ออกว่าอ๋อดันขึ้น
เขาเปลี่ยนใหม่เลยใช่ไหม
อ่าโช้คเปลี่ยนฮะนะ นี่ เครื่อง สามพันสี่ นะ โตโยต้าถือว่าอึดนะอึดถือว่าอึดทน หลายปีหลายปีอึดทน อืมเครื่องยังดี โช้คใส่โช้คฟอร์ด แผ่นกันความร้อน
เป็นการร้อนอ่า
โช้คฟอร์ดคู่หนึ่ง อ่า
นี่ตัวนี้เปลี่ยนวันนี้แปดหมื่นห้านะ
ฮะตัวเนี้ยนะ
แปดหมื่นห้า
ปั๊ม เอ บี เอส เหรอ
เสีย
ก็นี่แค่แค่อะไหล่ตรงนี้ฮะปั๊มเอ
เปลี่ยนใหม่ แปดหมื่นห้า
บี เอส น้ำมันเบรกพวกเนี้ยฮะแปดหมื่นกว่าบาทป๋าบอกโอ้โห
อ่า ยังไม่ยังไม่ได้รวมค่าแรงนะรวมค่าแรงเกือบแสนเหมือนกันนะ
เกือบแสน รถเก่าอ่ะ นี่รถนี่มันเหนือกว่าเหนือกว่า Fortuner นะมันคือ Land Cruiser นะครับนะ บ้านเราอาจจะ ป๋ารุ่นนี้นำเข้าหมดนะเนาะ
ครับ
เออน่าจะนำเข้าเพราะประเทศไทยไม่มีขายเป็นรถนำเข้านะฮะ อ่า ส่วนมากจะเป็นแบบคนที่แบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะใช้รุ่นรุ่นนี้กันนะ
รถคนแก่
รถคนแก่ <laughs> ว่ารถคนแก่ อย่างเรานี่เราก็ไม่รู้จักนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้รู้จักแล้ว
รู้จัก
ไปลาวบ่อยนี่เยอะมากเลยนะแลนด์ครูเซอร์ใช้ใช้ดีใช้เยอะ งัดขึ้นป๋าได้ไหม
หาไม่เจอแล้ว
เนี่ยมันอยู่นี่ ซึบ งัดขึ้นดึงขึ้นอ่าดึงขึ้นดึงขึ้น
อะไร ไอ้ยัง
เอาแรงๆต้องเอาแรงๆเดี๋ยวงัดขึ้นก่อน งัดขึ้น
เฮ้ยยัง
ไม่ลงเว้ยต้องใช้แรงแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
อ่าโอเค
โอเค
อยู่ได้เดี๋ยว
นะป๋าถูกใจป๋าเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวป๋าโอนตังก่อน
เอาตังเอาตังก่อน
นะ เดี๋ยวอาจจะมีคันที่สามนะ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นก่อนว่าป๋าจะเอาคันที่สามมาแต่งไหม อืมอ่ะแค่นี้ครับทักทายจากราชนะครับจะแต่งรถตกแต่งรีโนเวทแปลงโฉมอะไรก็มาลองทักมาสอบถามมาดูนะครับ อ่ะทักทายครับผม